เพื่อนครับผมพามาชมหม่อนหิมาลายันนะ นะครับ ก็จะคล้ายเลสสตรอเบอรี่เนาะผลจะยาวแบบนี้แหละครับผมแล้วก็จะมีความหวานเนาะ ติดหอมนิดๆนะฮะ คือหวานอย่างเดียวเลยนะครับ หวานที่สุดในสามโลกเลยก็ได้นะฮะ รสชาติดีใช้ได้ครับผมชิมนะฮะ นะเพื่อน นะฮะ แล้วหน้านี้นี่ หวานเกือบแสบคอนะครับกินกับกาแฟนี่อร่อยมากเลยนะครับ นะสายสุขภาพต้องมีนะฮะ นะครับ มอนนะฮะหรือมัลเบอรี่นะฮะ King of Food นะครับ สายพันธุ์หิมาลายันนะครับลูกยาวนะฮะแบบนี้นะครับ เวลาคือเขียวก็จะกินคล้ายๆผักครับผม แต่เวลาถ้าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยหวานจับใจเลยนะฮะ ได้กาแฟร้อนๆสักแก้วนะฮะอร่อยเลย นี่ครับอย่างนี้ก็พอทานได้แต่จะติดเขียวนิดนึงนะครับกินจะติดเหมือนผักนิดนึงถ้าแบบเนี้ย นะครับ หามาปลูกกันเพื่อน ปลูกง่ายนี่ผมปลูกทิ้งๆปลูกรกๆเลยนะ ยังได้กินเลยนะฮะ นะครับ ผมถ้าผมปลูกได้ <laughs> ใครก็ปลูกได้เพราะผมไม่ใช่เกษตรนะ ผมเป็นพนักงานออฟฟิศนะฮะ นะครับเพื่อนสวัสดีครับ